เมื่อค้นพบสิ่งที่รัก มนุษย์จะเริ่มตั้งใจใช้ชีวิต ในช่วงเวลาที่คุณตกต่ำที่สุด คุณจะได้ตระหนักถึงหลายสิ่ง โลกจะเงียบลง และนั่นคือช่วงเวลาที่คุณเริ่มมองเห็นความจริงของทุกสิ่ง หน้ากากที่เคยปกปิดจะถูกเปิดออก ความจริงจะปรากฏ และคุณจะได้รู้ว่า ใครหรืออะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณ ในความมืดมิดนั่นเอง ความชัดเจนจะส่องสว่างอย่างที่สุด เจ็บให้รู้ว่าเจ็บ เดี๋ยวก็หาย เสียใจรู้ว่าเสียใจ เดี๋ยวก็หาย ผิดหวัง รู้ว่าผิดหวัง เดี๋ยวก็หาย สุขก็รู้ว่าสุข ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ อะไรที่มันไม่ชัดเจน ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทนเจ็บหน่อย ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดีกว่าหลอกตัวเองไปวันๆ สุดท้าย เรื้อรัง เจ็บปวดและทรมานใจยิ่งกว่าเดิม ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่มักจะทำให้เราเสียใจที่สุด ก็คือโอกาสที่ไม่เคยไขว่คว้าเอาไว้ ความรู้สึกที่ไม่เคยเปิดเผยออกไปและคำพูดที่ไม่เคยพูดมันออกมา คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในโลกเพื่อประสบความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเพื่อสร้างชื่อเสียงและฐานะเพื่อตามหาความหมายของชีวิต คุณแค่ต้องเก่งพอใช้ หรือเก่งให้มากพอในหลายทักษะ แล้วค่อยนำทักษะที่มีมาใช้ร่วมกันเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคุณ คุณสมควรได้รับความรักที่ปลอดภัยจากใครสักคน คนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ ได้ยินเสียงของคุณ เข้าใจความเหนื่อยของคุณ ชื่นชมคุณ support ความสุขและให้ความเคารพคุณ คนที่รักคุณอย่างสุดหัวใจ ไม่เคยมองข้ามคุณ และปฏิบัติต่อคุณราวกับว่าไม่ต้องการสูญเสียคุณไป สุดท้ายแล้ว คุณจะได้พบเจอกับคนที่ทำให้คุณนอนหลับสนิทเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีเรื่องระแวง คนที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตื่นเต้น รักคุณอย่างทนุถนอมเป็นอย่างดี รักที่ทำให้คุณทานข้าวได้อร่อยมากขึ้น ผ่อนคลายสบายใจ รักที่คุณไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องตั้งคำถามกับอะไรเลย รักเขาไปพร้อมๆกับการรักตัวเองนะคะ Twin Flame เวอร์ชั่นที่ 3 ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิต feminine หลักๆเลยพลังงาน feminine นะคะ ที่จบไปจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คนที่พบเจอกับ False Twin นะคะ จะเป็นการสิ้นสุดแล้วไม่มีโอกาสครั้งที่ 2 อีกต่อไปนะคะ ไม่มีโอกาส ต่อจากนี้จะเป็นการที่คุณจะต้องทบทวนตัวเอง จะเกิดความเสถียร มีความปลอดภัยในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะรักษาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของคุณ แล้วคุณจะรักทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็น นะคะ ช่วงเวลาของการรักษาหัวใจ การรักษาอาการอกหักจากพิษรัก หรือการเสพติดยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม หลังจากนั้นจิตใจคุณจะเบิกบาน คุณจะรู้สึกว่าคุณโล่งโปร่งสบาย คุณไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลใจอีกต่อไป จิตใจคุณจะเบิกบาน คุณจะปรับตัวและค้นหาการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นผ่านการเยียวยานี้นะคะ ใน เลเวลนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะที่ feminine นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางท่านเนี่ยถึงขนาดที่ว่าต้องออกจากงานเลยนะ ออกจากงานประจำ ไม่ว่าจะทำเท่าไหร่ก็จะไม่เป็นผลดี ต่อให้จะดันทุรังทำไป อย่างไรก็แล้วแต่ ต่อให้จะทำให้ดีที่สุด คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คุณไม่ได้มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วจะเป็นที่ที่ทำให้คุณเจริญเติบโตนะคะ การพัฒนาตัวเองในเฟสต่อไปกำลังจะเกิดขึ้น ปลดปล่อยอดีต ไม่ว่าคุณจะพยายามดึงรั้งแค่ไหน แต่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ รู้จักกับ Twin Flame ของคุณตัวจริง ระยะนี้ ตัวจริงกำลังจะเข้ามาค่ะเขาจะอยู่ในกระแส เขาจะอยู่ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเบิกบานใจที่สุด จิตใจคุณนั้นเป็นอิสระแล้วคุณปล่อยวางได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ไม่ว่าในสถานการณ์นั้นคุณจะเป็นเช่นไร ต่อให้คุณจะเพิ่งผ่านค่ำคืนที่มืดมิดมานะ อยู่ในช่วงเวลานั้นให้คุณเตรียมพร้อม เขาจะเข้ามาในวันที่คุณรู้สึกสงบสุข วันนั้นเป็นวันที่แจ่มใส ท้องฟ้าสดใส สบายๆนะคะ นะเขาจะให้ความสนอกสนใจในตัวคุณ เขาอาจจะตามดูคุณมาเนิ่นนาน รู้จัก พอจะรู้จักกันมา สักระยะหนึ่งหรือไม่เคยรู้จักเลยแต่เคยเห็นกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ อาจจะติดตามกันมาสักระยะหนึ่ง แต่ไม่เคยพูดคุยกันเลย สนใจอยู่เคยเข้าไปดูโปรไฟล์กดไลค์แต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยสื่อสัมพันธ์กันนะคะ หลังจากที่คุณปลดปล่อยพลังงานที่เป็นพิษออกไป แล้ว grounding ชะล้างเยียวยาพลังงานใจตัวเอง เขาจะเข้ามาค่ะ ความโรแมนติกกำลังจะเบ่งบาน เขาจะเข้ามาหาคุณ เข้ามาทักทาย เป็นวันที่คุณรู้สึกว่า ไม่น่าจะเชื่อเลย คนคนนี้จะเป็นอะไรที่เกินฝัน เกินคาดฝัน ไม่คิดว่าจะเป็นคนคนนี้ แล้วเขาจะดีกว่า false twin ดีกว่า twin flame ตัวปลอมมากๆ คนละขั้วเลย แม้กระทั่งภาพลักษณ์ภายนอก หน้าที่การงาน ทุกอย่าง จะแตกต่างกันมากๆเลย คุณจะรู้สึกว่าดีเกินคาด ดีเกินกว่าที่คุณเคยคาดคิดไว้ นะคะ ขอเพียงคุณมีศรัทธา ความรักกำลังจะมาถึงค่ะ คำเซอร์ไพรส์ คำเชิญที่เซอร์ไพรส์ที่หลงไหลด้วยความรักกำลังจะมา คุณอาจจะมีการรำลึกหวนถึงอดีตบ้างนะคะ แต่ขอให้คุณรับรู้เท่านั้น รับรู้แต่ไม่รับเอา รับรู้แล้วปล่อยวาง ให้คุณเรียนรู้จากอดีตและเตรียมตัว พร้อมรับกับพลังงานที่แท้จริงค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาใน energy ที่ดี เขาจะมีความ เรียบง่าย คุณจะรู้สึกว่าคุณเริ่มต้นพูดคุยกันอย่างเรียบง่าย แล้วไม่ต้องพูดคุยกันเป็นระยะเวลานานเลย แม้แต่ในช่วงแรกที่คุณได้คุยกัน แม้กระทั่งประโยคแรกก็ตาม นะคะ หรือใน แค่บรรทัด ไม่กี่บรรทัดที่คุณแชทคุยกัน หรือคุณพูดคุยกัน คุณสื่อสารกัน คุณจะรู้สึก เอ๊ะ ใช่ มากๆเลย แล้วทำไมรู้สึกสบายขนาดนั้น คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองได้ คุณพูดอะไรกับเขา คุณก็พูดไป ต่อให้จะพูดสั้นๆ แต่เขาจะรู้สึกสนใจ ใคร่รู้ในตัวคุณ แล้วตัวคุณจะรู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องฝืนอีกต่อไป จะเป็นเช่นนั้นเลยค่ะ พลังงาน Twin Flame ของแท้จะง่ายเช่นนั้นเลย การเข้าหากัน การพูดคุยกัน การสื่อสารกัน นั่นก็คือคุณผ่านช่วงเวลาที่คุณได้ grounding มาแล้ว นะคะ อาจจะมีบ้างที่คุณกำลังนึกถึงคนรักเก่า คนที่เป็น false twin ต้องมีแน่นอน เพราะเขาจะเข้ามาในระยะเวลาที่ ไล่เลี่ยกัน คุณอาจจะกำลังรู้สึกสับสน ยังไม่อยากที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆ แต่เขา จะดึงดัน แต่เขาจะไม่ใช่พลังงานของการบังคับบงการนะคะ เขาอาจจะเข้าใจความเจ็บปวดของคุณนะ คุณอาจจะมีการสื่อสารกันแบบปกตินั่นแหละ แต่พลังงานจิตวิญญาณเนี่ย เขาจะรับรู้ได้จากข้อความของคุณ จากคำพูดของคุณ จากการสื่อสารของคุณว่าคุณ ยังไม่พร้อม คุณยังไม่พร้อม แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาจะเข้ามาเป็นลำดับแรกเลย ถ้าคุณมีเพื่อนในโซเชียลเยอะๆ หรือว่าคุณอาจจะ เคยโพสต์นะคะ หรือในตอนนี้เนี่ย คุณอยู่ในขั้นนี้นะ อยู่ในเฟสนี้นะคะ กำลังที่จะตัดจบกับ False Twin นะ แล้วคุณอาจจะมีการได้ โพสต์โสด หรือว่ามีความรู้สึกปลดปล่อยตัวเองสบายใจ อาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะแยะนั่นแหละ แต่ตัวจริงนะคะ จะเป็นคนที่คุณจะคุยกับเขาแตกต่างจากที่คุณคุยกับคนอื่น ต่อให้จะเป็นการทักทายในแบบเดียวกันนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนเข้าหาคุณนะคะ เป็นพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาหลังจากจบพลังงาน False Twin พลังงานของ Feminine เนี่ยจะเฉิดฉายมากๆ คุณอาจจะมีแรงดึงดูด พลังงานที่เข้ามา อยากทำความรู้จักคุณ หลายพลังงาน แต่จะมีแค่พลังงานหนึ่งเท่านั้นน่ะ ที่จะพูดคุยกันสั้นๆ แล้วคุณรู้สึกว่าไม่เหมือนใครนะ ไม่เหมือนเลย นะคะ จะเป็นประโยคที่คุณไม่คิดว่าคุณจะพูดประโยคนี้กับคนที่เพิ่งเริ่มจะคุยกันในครั้งแรกก็ได้ คุณจะเป็นตัวเอง แล้วคุณจะไม่ประดิษฐ์อะไร คุณจะไม่มีคำอะไรที่อยากจะ เชิญชวนให้เขาเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เหมือนเป็นการที่เขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณในตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการของการเยียวยานะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณยังไม่ไว้วางใจในความรัก เพราะคุณคิดว่าคุณเจอกับ Twin Flame แล้ว เจ็บแล้วอกหักแล้ว คุณจะเปิดใจรักใครไม่ได้ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการ เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วโฟกัสไปในเรื่องของการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จความมั่นคงในอนาคต แต่ เขาอยู่ในกระแสคุณแล้ว เขาอยู่มานานแล้ว เขาอยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่คุณอยู่กับ False Twin นั่นแหละ นะคะ ดังนั้นแล้วไม่มีอะไรที่คุณจะต้านทานได้ ไม่มีอะไรหยุดพลังงานความรักของ Twin Flame ได้ค่ะ ยิ่งเป็นเลเวลนี้แล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วเตรียมพร้อมที่จะได้รู้จักและเรียนรู้กัน ในระยะแรกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ย ต้องการที่จะรู้จักกับคุณมากๆ ทำไมรู้สึกเขาจู่โจมคุณจังเลย ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนใจร้อน แต่เพราะเขารอคุณ มานานแล้ว สนใจคุณมานานแล้ว แต่ในตอนที่คุณยังอยู่กับ False Twin เนี่ย คุณยังลุ่มหลง ตาคุณยังมืดมัวนะ ช่วงที่ยังไม่ได้เปิดจักระได้ทั้งหมดนะคะ ยังมีความรู้สึกคลุมเครือไม่แน่ใจ จนวันหนึ่งที่คุณถูกปลดปล่อยเนี่ยแหละค่ะนะคะ วันที่คุณนั้นเป็นอิสระนั่นแหละ พลังงาน flow เลย นะ แต่เป็นช่วงที่คุณจะต้องอยู่ คนเดียว alone time นะคะ เป็นช่วงเวลานั้น เพราะคุณยังไม่อยากจะตัดพรากจากพลังงานเก่าๆได้ อาจจะเคลียร์ energy แล้วแต่ยังไม่หมด แต่รับประกันได้เลยว่าวันที่คุณได้คุยกับ Twin Flame ของแท้ของคุณเนี่ย นะคะ วันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับ เหตุการณ์ที่คุณเจอกับ False Twin ยกตัวอย่าง ถ้า คุณเจอกับ False Twin แล้วมีเหตุการณ์ฝนตกคุณเจอสายรุ้ง หรือคุณเจอดอกไม้เบ่งบาน หรือคุณฝันเห็น งูเห็นมังกรอะไรของคุณแล้วแต่จะเป็นเหตุการณ์ที่ คุณจะเจอเหมือนกัน คุณจะช็อกเลย วันที่คุณได้คุยกับ Twin Flame ตัวจริงนะคะในกรณีถ้าคุณพบเจอกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของวันฝนตกนะ เพราะอย่างที่บอกระยะเวลาของ False Twin เนี่ยนะคะจะอยู่ในช่วงเวลา1ปี แล้ว Twin Flame ตัวจริงจะเข้ามา ดังนั้นแล้ว1ปีที่แล้วกับ1ปีที่1ปีนี้เนี่ย1ปีก่อนกับ1ปีใหม่เนี่ยนะคะ ต้องเป็นช่วงเวลา ใกล้เคียงกันกับที่ False Twin เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ False Twin ออกไปจากชีวิตคุณ แล้วตัวจริงเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะอยู่ในฤดูกาลเดียวกันนะ ถ้าคุณอยู่ในฤดูกาลหน้าฝน แล้วคุณอาจจะเจอรุ้งกินน้ำตอนที่เจอกับ False Twin การที่คุณได้คุยกับ Twin Flame ตัวจริง ไม่ว่าจะคุยกันตัวต่อตัวนะคะ เห็นกันหรือคุยกันทางโซเชียลมีเดียนะ คุณจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับที่เจอ False Twin ไม่ว่าเวลาไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้ากลางวันนะคะ ตกเย็นนะ ถ้าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ คุณเห็นสายรุ้ง จากที่คุณไม่เคยเห็นมาแล้วอีก1ปี หลังจากที่คุณเจอแล้วคุณคิดว่านี่แหละเป็นเรื่องพิเศษมากๆ แล้วเนี่ยแหละค่ะ คุณจะเจอกับเขาอีก ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี้ย หลังจากที่คุณได้คุยกันเนี่ย แล้วคุณจะรู้สึกอ๋อเลย จากที่คุณเอ๊ะ นะคะ เอ๊ะ จากการพูดคุย เอ๊ะ คือความสงสัย นะ หลังจากนั้นน่ะ อ๋อเลยค่ะ คุณเจออะไรบ้างล่ะ ปรากฏการณ์นั้นนะ จะคล้ายๆกัน นี่คือเซนส์สัญญาณ คือทรายสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบขาวบิน หรือคุณอาจจะเห็นเป็น ขนแม่ชีนะคะ ที่จะเป็นขนปุยสีขาวๆน่ะ ที่ลอยล่องมาตามกระแสลมนะคะ บางคนก็เจอปรากฏการณ์อื่นๆนะ จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ คุณจะเจอเหมือนกัน แล้วคุณรู้แล้วว่า อ๋อ นี่แหละ นี่แหละ ใช่แล้ว เขายังอยู่ในกระแสของคุณ แล้วเขาต้องอยู่แน่นอน นี่แหละใช่ วันนั้นจะเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกว่า ง่ายมากขนาดนั้น ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างเรียบง่าย สถานการณ์จะเกิดขึ้นคลับคล้ายคลับคลาแบบเดียวกัน แต่จะไม่ได้มีความทรมานใจ จะเริ่มต้นคุยกันแบบที่คุณจะปล่อยวาง เพราะคุณเพิ่งผ่านความเจ็บปวดมา และหลังจากนั้นนะคะ ชีวิตของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น ชีวิตของคุณจะเริ่มปรับเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มเข้าเส้นทางที่ถูกต้อง คุณจะได้รับความสำเร็จในชีวิต หากคุณอยู่ในที่ที่ผิด คุณกำลังจะต้องได้โยกย้ายออกมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้บีบให้คุณน่ะเข้าเส้นทางที่คุณจะต้องเป็นไป ภารกิจเดี่ยวของคุณนะคะ จะเป็นเช่นนั้นนะ เดี๋ยวคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ ในกรณีนี้นะคะ EP 3 ก็คือการที่พลังงาน Feminine Grounding นะคะ แล้วก็จะเป็นพลังงานของการหยุดนิ่ง ชีวิตจะหยุดนิ่งไป แต่คุณจะได้รู้จักกับตัวจริงแล้วนะ แต่คุณกำลังจะเดินนำทางชีวิตของคุณไปเองนั่นแหละนะคะ แต่อาจจะต้องอยู่เป็นในช่วงของระยะเวลาโดดเดี่ยว ในช่วงหนึ่งเลยแหละนะคะ นะ ก่อนที่จะได้รู้จักกับเขามากขึ้นในเวอร์ชั่นถัดไปนะคะ แล้วเวอร์ชั่น 3 ก็ประมาณนี้นะ อยู่ในช่วงของ Feminine ที่กำลังจะเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ โอเคค่ะ เวอร์ชัน3 ประมาณนี้เลยนะ แล้วเวอร์ชัน4 เรามาอัปเดตกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ